ไว้ใจเหรอ
ต้องพลิกก่อน เมื่อวานลูกค้าขอมา
ทักมาอยู่บน
แต่เลยครับ นกแก้ว นกแก้วในตำนานนะคะ แจ็คเก็ตยีนใครจะขายอยู่น่าจะมีป้ายนกแก้ว ป้ายส้ม ป้ายขาว3ป้าย เลิศทุกป้ายบอกเลยเพราะว่าเราจะ QC มาแล้วนะคะว่าบริษัทไหนโอเคนะคะ โชว์ป้ายหน่อยครับ แจ็คเก็ตยีนหญิงนะคะป้ายนกแก้วในตำนานนี่แคปหน้าจอเลย 3,900 บาทจากงานเบอร์1สีสดๆเลยพี่จ๋าป้ายนี้ก็ FC นางเยอะขายมาเข้าปีที่2แล้วนะคะงานโอเค ลูกค้าเอาไปขายดิบขายดีนะจ๊ะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะใครชอบขายงานเบอร์1พี่จ๋าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมันน้อยแล้วพี่ๆมีกำไรนะคะนี่ดูความปักเลย กระสอบ 45 โลนะคะอยู่ประมาณ 70-80 ตัวได้นะคะพี่ดูดีดูด้านหลัง เซ็ตกล้องก่อนเซ็ตกล้อง ใครรับรีวิวเหมือนเดิมนะคะใครรับรีวิวทักแค่เลยขอพร้อมโอนนะจ๊ะงานรีวิว H&M อะไรจะมองไม่เห็นนะ
ทำไมมองไม่เห็นวะด้านใน
ทรงสวยทรงสวยผ้าดีนะคะ โอ้ แบรนด์อีกแล้วจ้าเลิศจังเลย 3,900 เท่านั้นนะที่เห็นสวยๆเนี่ย มีผู้ชายติดมา1ตัว
ตัวนี้ ขายผู้ชายได้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
250 ได้นะตัวแบบเนี้ย แล้วผ้าดีมากตัวนี้ผ้าดีผ้าหนานะคะ อันนี้ก็ใส่ได้ทั้งชายหญิงนะคะว่าตัวนี้ มันจะคละแบบคละทรงคละไซส์นะคุณพี่ อันนี้ก็อารมณ์เหมือนแบบใส่คลุมกันแดดอะไรอย่างนี้เนาะเป็น crop นะคะตัวนี้
ได้หมด กันแดดหรือใส่เก๋ๆเท่ๆแฟชั่น
เออเลิศ
เชื่อว่าทุกคนต้องมีแจ็คเก็ตยีนของตัวเอง
ใช่แค่เนี่ยหลายตัวเลยนะคะ
อ้าวตัวนี้ลี ตัวนี้ลีจ้ะลี
ลีก็มาทุกคนจ๋า
ลี
ผ้าค่อนข้างดีนะคะ เบอร์1ผ้าค่อนข้างดี
สะอาด
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีแต่น้อยมีกำไรแน่นอนนะคะเวลาไป CK จ้า เห็นนะมีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบออกมากออกน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะเรื่องแบรนด์เนี่ยเราจะพูดเสมอว่าการันตีไม่ได้
ถ้าเรารู้เราเห็น
เราก็จะเลือกให้ทุกคนสวยๆอยู่แล้วนะคะ
เราก็ ซื้อใส่เอง เราก็จะไม่เห็นของด้านในเท่าไหร่
เห็นแค่ขอบขอบมันก็ดูไม่รู้นะพี่เนาะ
แก๊ปแต่ตัวนี้แก๊ป แก๊ปแก๊ป แก๊ปสีสิบสีฟอก
สีสิทธิ์สีฟอกนะตัวนี้ 3,900 นะคะใครรับรีวิวแคร์ส่งให้ฟรีนะคะเฉพาะบางงานที่ไม่ได้ส่งฟรีเนาะนอกจากเอามาแพงจริงนะคะ
โอ้ยสวยนะ
เนี่ยทรงแบบนี้ขายได้ราคานะคะทุกคน นี่ อ้าวอ้วน ดิกกี้ทุกคน
กี้ ดิกกี้
ดิกกี้แล้วก็เป็นแบบแขนแบบเนี้ยเท่มากนะคะ ใส่ได้ทั้งชายหญิงเลยตัวนี้
ดิกกี้กี้เช็คดูเช็ค
โอ้น่าเว ใครรับรีวิวรีบเลยนะ
คุณแล้วแบบ
มาเหลือไม่เยอะแล้วเนาะ
นกแก้ว โอ้ยตัวนี้น่ารัก
ปัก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 
เปียค่ะ
ถักเปียมูไม่ถักเปียด้วยหรอ ทุกคน ดูจ้ะ ดีเทลการปักของเขานะคะ กระดุมมุกด้วย
อันนี้แขนแบบ แขนเป็นหนัง
เกาหลีเกาหลีใส่แล้วแบบ Korea H&M พี่จ๋า บอกแล้วมีแบรนด์ให้ลุ้นแล้วก็ผ้าดีนะคะพวกนี้จะทรงดี พวกแบรนด์เนี่ย
แก๊ปจ้ะคุณพี่แก๊ป
มันจะมีแบบกักกักปนบ้างนะ น่ารักอยู่
อุ้ยลายเสือ
ใส่แล้วแบบน่ารักนะคะ ยีนอะขายได้ตลอดปีอยู่แล้วพี่
งานดีดีอ่ะ
แน่นอนนะคะเพราะว่าเราเลือกบริษัทที่ค่อนข้างงานคุณภาพดีนะคะ
สวยทำกำไร
เพราะว่าถ้าพี่ๆขายดีใครก็จะขายดีใครก็ต้องค่อนข้างที่จะเลือกบริษัทที่แบบของดีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีอยู่แล้วแต่น้อยนะคะ
จอห์นนิวยอร์ก
ว่าง่ายๆเราก็ต้องเลือกที่แบบลูกค้าเราไม่ขาดทุนเนาะพี่เนาะ เพราะว่าถ้าพี่ขายดีใครก็ขายดีนะ
ถ้าของสวยมันก็จะขายหมดเร็วนะลูกค้า
ใช่
ของไม่สวยมันก็จะอยู่นานหน่อย
พูดอีกก็ถูกอีกนะจ๊ะ
Banana Republic สวยลูกค้าสวย เนี่ย
ใครที่เป็นลูกค้าประจำกันนะคะรู้ใจกันอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะเนาะ
QC แล้วผ่านแล้ว
บริษัทไหนที่ใครเอามาบ่อยๆอ่ะคืองานดีพี่
โอเค โอ้นาวี
แบบเอ้ยลงแล้วนะป้ายนี้ลงแล้วนะนั่นแหละงานดีค่ะ
ถ้าไม่ดีขายครั้งเดียวลูกค้า
ไม่เอามานะคะ <laughs> เพราะว่าเราจะเทสก่อน
อ๋อเหรอ
QC เรียบร้อยจ้ะเนี่ยอย่างเงี้ยสวยเกาหลี
ปักดอกไม้
เสื้อผ้ามือสองมันจะค่อนข้างตามราคาตามเกรดนะคะพี่ ถ้าใครเล่นราคาต่ำเกินไปจริงๆอ่ะมันก็ไม่แนะนำเนาะบางทีมันเสียครึ่งต่อครึ่งอะไรอย่างงี้นะคะ
นี่
ดูค่ะ
หอม
ดูความปักของเขาค่ะ ถ้าใครดูรีวิวของโกดังเราเนาะ
มีข้างหลังด้วยนะ
โอ้เป็นไง
ปัก
ถ้าใครดูรีวิวโกดังแคร์ตลอดนะคะก็จะเห็นแบบเอ้ยมีเปื้อนเสียแต่น้อยนะคะคุณภาพครับราคาแน่นอน คือตอนนี้แชทเด้งรัวมากแต่รอก่อนนะคะ
ตอบไม่ทันเมื่อกี้พักตอบแชทกันไปแป๊บหนึ่งนะ ดึงดังดึงดังแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรัวรัวรีวิวให้ก่อน
ขอใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาว่างมารีวิวนะคะพี่จันทร์ถึงเสาร์เราก็รับออเดอร์เราก็ต้องรีบแพ็ครีบ แข่งกับขนส่งเนาะอุ้ย
ขนส่งเขาก็จะรีบเอาของเร็ว เราก็จะไม่ว่าง
ก็ดันส่งให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มอสซิโมจ้าเป็นกั๊กน่ารักมากทุกคน
นี่ตัวนี้เกาหลีมีฮูด
เนี่ยแค่ชอบอะไรแบบนี้เฮ้ยแบรนด์ป้าอ้วน
อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
เนี่ยของผู้ชายเหรอตัวเนี้ย
โอ้ยเข็ม
เข็มกัดแบวมาก เนี่ยทำราคาได้ดีเลยนะแบบนี้นะ250ได้แบบเนี้ย
แบรนด์บางตัวเขาก็ขายกัน300อะไรอย่างงี้นะแก๊ปเยอะ
แล้วแต่ความสามารถด้วยเนาะพวกนี้เนาะ
ตรงมีแก๊ปมีอะไรอ่ะ โอ้ยลืมไปเรามีโจ๊กอยู่
อาริโซนา สนามหลวง2ให้มันซื้ออะไรมากินดิ
โจ๊กซื้อเซเว่นมาไว้ครับ
ก็ดีไม่ต้องกินเยอะ
ดอกไม้
เดี๋ยวก็บ่นว่าเฮ้ยเราก็ไปฟิตเนสกันก่อนดีกว่า
แก๊ปอีกแล้วจ้า
โอ้โห
ได้แป๊บเดียวแล้วก็กินอ่ะ
ฟิตเนสแล้วก็ไปกินหมูกระทะ
กินเลยโมโห
โอ้ยร้อนขนาดนี้กินอะไรตอนนี้
โมโหหิว มาหมดแล้วตอนนี้
ออกไปกินก่อนแล้วค่อยไปฟิตเนสเหรอวันนี้มีคนมาว่ายน้ำอยากว่ายมากเลยอะร้อนมากเลยนี่เป็นไง น่ารักปะ
สีเข้มปรี๊ด อ๋อลีอีกแล้วลูกค้ากระสอบนี้ได้ลี2ตัวแล้วนะ สาวกลี นี่
สาวกแบรนด์ ใคร
ได้ลีได้แก๊ปได้โอ้ยหลายแบรนด์อยู่เด้อ
ฮัลโหลจ้ะขาพี่จ้ะ มีค่ะมาได้เลย ได้จ้ะ
เอ้ย
โอ้ยเลิศน่ารักน่ารัก
อะไร
จริงเหรอ ได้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 ขอบคุณมาก พี่สวยหรือของสวยพูดดีๆ <laughs> โอ้น่ารักน่ารักเอ้ยอีกตัวหนึงเอาป้ายวางให้พี่ด้วยนะ
ไม่ใช่ดี
ได้เดี๋ยวพี่ลดให้เดี๋ยวพี่ลดให้รีวิวสวยถูกใจพี่ลดให้อีก <laughs> โอเคได้จ้าจ้าสวัสดีค่ะจ้าพี่จ้า
พอที่ รูทนี่หว่ารูท ตัวนี้เป็นรูทค่ะลูกค้า เขาเท่เลยด้านใน
จ้า
รูท
น้องโทรมาบอกว่า ผ้าร่มป้ายดอกไม้มีอีกไหมสวยมากพี่ผมจะเข้าไปอีกรีวิวให้แน่นอนน้องบอก
ที่มาไปเมื่อกี้เหรอ วันนี้เหรอ
ไม่รู้เมื่อวานเหรอ
ไม่รู้
ผ้าร่มดอกไม้อะ
เมื่อกี้ก็มีมาคน
เอาจริงเหรอเมื่อกี้ก็มีฮะน้องบอกเปิดแล้วสวยมากทุกคนแคปหน้าจอแจ็คเก็ตยีนหญิงเบอร์1นะคะสีสดสดดีๆเลย
เมื่อกี้
3,900 บาทเท่านั้นค่ะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมาก 5-10% หรือแทบจะไม่ถึงนะคะสนใจรีบสั่งเลยของลงใหม่ๆนะคะ